ทูบแล้วค่ะขอบคุณครับคือผมก็เห็นว่าคนหลายไหมแล้ว มัน ผมยังไม่เห็นเม้นท์ที่ผมขึ้นไปแล้วครับ ช้ามากเลยจริงผมพูดว่าวันนี้รวยมันเพิ่งขึ้นมาสวัสดีกับ784คนดูเอาไม่เป็นไรวันนี้เพราะฉะนั้นดูในนี้ก็ได้นะครับจะได้ไม่เสียเวลา อันนี้คือรัฐบาลนะดูรัฐบาลก่อนนะครับ อันนี้คือรัฐบาลนะชุดเต็มของผม วันนี้รัฐบาลชุดเต็มนะผมจะเน้นเคาะไปที่2นะครับ2กับ8อย่าลืมคู่เด่น28 25 27 85 87 289 258เม็ดเดียววันนี้ให้283นะครับมักแหง2483เลขระวังวันนี้เป็น98กับ26รอบที่แล้วเข้าเลขระวังโคโลสีแดงนะครับก็คือ32 <coughs> ผมขึ้นอันเนี้ยไปครับแล้วมันไม่ขึ้น ผมจะได้ เดี๋ยวผมเอาเฟซส่วนตัวผมไปขึ้นแล้วกันนะ มันไม่ขึ้นครับ
3เลขระวังวันนี้
เด่นประจำวันเสาร์ รอบที่แล้วเลขเด่นประจำวันนะมี1มี2มี4แล้วก็มี7นะ มาคู่กันเลยนะครับแต่จับแยก ส่วนวันนี้อย่างที่ผมบอกนะวันนี้2กับ8ค่อนข้างมั่นใจนะครับ8นะ คือเมื่อคืนนี้ผมก็ทำคลิปไปในช่องทาง TikTok กับทำคลิปเรียวนะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่ติดตามด้วย ถ้าวันนี้ ล่างนะก็คือผมว่าวันนี้เลขที่มีโอกาสมาล่างนะเฉพาะล่างนะแต่ว่าบนถ้าบนนี่คาดเดายากครับบนนี่คาดเดายากถึงจะ3ตัวแต่ว่างวดนี้ ผมมั่นใจล่างงวดนี้ล่างนะผมว่า น่าจะเป็น8อยู่ข้างล่าง8ครับกอด8ไว้ให้แน่นเลยล่างเป็น8น่าจะเป็น8ครับ น่าจะ8นะแต่ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัย น่าจะ8 8น่าจะอยู่ล่างแต่ว่าจะมา8ตัวไหนแต่ว่าบน ถ้า เพราะว่าผมให้2กับ8 2อาจจะขึ้นบนก็ได้ แต่บนนี่ไม่ขอคาดการณ์แล้วกันนะครับแต่วันนี้2กับ8เอาง่ายๆก็คือกอดไว้ให้แน่นเน้นไปล่างแล้วกันสำหรับ2กับ8นะครับสวัสดีแม่ๆสวัสดีทุกคน กด1ให้ด้วยนะ <coughs> ได้ไหมเนี่ยสัก 1,000 คนแล้วก็ใครจะมอบดาวนะครับให้เป็นกำลังใจให้กันได้นะ10 ดวง20 ดวงนะครับ วันนี้ใส่เสื้อสีฟ้ากับสีน้ำเงิน อ่ะให้ดูอีกชุดหนึ่ง ขอบคุณคนที่ติดตามด้วย 40,000 คนแล้วชื่นใจนะครับวันนี้ขอให้แตก3ตัว <coughs> เดี๋ยวอีก5 นาที ผมปล่อยแล้ว 10 โมง วันนี้วันเสาร์800 คนดูสวัสดีครับผมอยากให้ได้สัก 1,000 คนแล้วผมจะปล่อยเลยทำได้ไหมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยได้ไหม รอบเนี้ยผมขอได้ไหมขอ1,000 คนนะไม่ได้ขอเยอะขอแค่ 1,000 คน ตอนนี้809 คนแล้วผมว่าได้ แล้วผมจะ คือวันนี้ประจำวัน2478นะครับ2478แต่ถ้าวันนี้เอาแม่เอกงบน้อยคัดให้แม่หน่อยอ่ะผมชอบ24 24 27 83แล้วก็85ครับ ที่ผมชอบ ถ้า3ตัวผมก็ชอบ258แล้วก็283ขอบคุณ ดวงดาวด้วยนะ <laughs> ขอบคุณสำหรับดวงดาวด้วยนะครับ <coughs> อ่ะส่วนเลขม้ามืดพร้อมยังพร้อมยังไม่น่าได้หรอก1,000ไม่รอแล้วครับเพราะว่า ผมว่าผมจะลง 10:30 ผมจะลง 10:30เอาให้ ขอถามความคิดเห็นก่อนเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเอาแม่แม่วันนี้แม่แม่ชอบเลขตัวไหนกันขอคนละหนึ่งตัว ขอคนละหนึ่งตัว ชอบตัวไหนวันนี้ชอบคู่ไหน ชอบเลขอะไรเอาคู่เดียวพอ เอาที่แม่มั่นใจที่แม่ว่าวันนี้แม่จะฟาดที่พี่แม่ว่าวันนี้แม่จะฟาด ว่าไปก็พันคูณพัน <laughs> นั่นแหละตามนั่นแหละซื้อ ฝันเห็นปลา3ตัวอยู่ในจานผมตีฝันไม่เป็นนะครับ <laughs> เลขอั้นหมดเลย ผมให้ไปตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะ พี่ทำไมไม่ซื้อ จริงเดี๋ยวนี้อั้นเยอะอั้นเก่ง อั้นโพอั้น รอบหน้าหวยสัญจรนะครับรอบหน้าหวยสัญจรนะปีที่แล้วเนาะผมแตก3ตัวนะ091กับ9 097กับ91คือเด้งบนเด้งล่างแล้ว ผมถามพี่ๆบอกว่า รอบหน้าเลขไปสัญจรอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ กดหัวใจ แล้วพิมพ์คำว่า วันนี้รวยผมจะปล่อยสายด่วนแล้ว ก่อนจะปล่อยสายด่วนผมให้ดูธูปที่ผมไปจุดเมื่อเช้าแล้วก็ธูปแตกด้วย นี่จะเป็นธูปนะที่ผมไปจุดขอปู่เมื่อเช้านะครับขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ของขวัญด้วยนะมันค้างแล้วครับผมจะต้องรีบไลฟ์แล้วผมก็ จะต้องฝันด้วย508ชอบไหม ขอปู่เมื่อเช้านะครับ รอลุ้นธกสแล้วกันออกอะไรนะครับอันนี้ก็คือ ชอบตัวเดียวก็คือชอบ58นะ เพราะ ไม่สิทธิ์แล้วไม่เบิ้ลนะครับถ้าเบิ้ลก็99นี่เอง <laughs> เบิ้ล99ตัวมันเองแต่วันนี้ชอบ9ครับค่อนข้างชอบ9แล้วก็ค่อนข้างรัก8 89 98เลยไหมเนาะสวยนะผมบอกเลยรอบที่แล้วออก32วันนี้น่าจอกเลขสวยน่าจอกเลขมงคลหลังลอยกระทงครับ 1,100 คนดูสวัสดีครับ ผมจะปล่อยสายด่วนแล้ว ครับค้างแล้ว <coughs> ก่อนมาไม่ทันอ่ะให้ดูอีกหนึ่งชุด ค้างแล้วครับมันชอบค้างตลอดเลยอันนี้นะก็คือเป็นเลขธูปอันนี้จะเป็นชุดของผมนะครับ นี่เป็นชุด วันนี้ขอให้มีอะไรก็ได้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ไม่เอา6ก็6 8 9 9 9 2 9 7 9 8แล้วก็8 5 9 6แล้วก็ตัวแกะดำ56ครับ96นี่ครับ9ขอให้9มาไม่เอา6นะครับ98นี่คือสวยมากวันนี้อยากให้98ออกมากเลยอยากให้98ออกครับวันนี้ เพราะว่า รอบหน้าเลขสัญจรนะครับแม่แม่พี่ๆบอกว่า ไป แล้ว <coughs> สัญจรนะครับเลขจะชอบมีเลข9มันค้างจริง มันค้างครับคนดูเยอะ <laughs> วันเนี้ยคือผมใบคือชอบมากเลย89ถ้าซื้อได้ซื้อเลยแต่ถ้าซื้อไม่ได้ก็ซื้อ86นะวันนี้ก็ เดี๋ยว ขอพรปู่กันครับร้อนมากเลย ค้างมากแล้ว